สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ช่วง สิบ อันดับเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้มีเกมอะไรน่าเล่นกันบ้างนะครับมีข่าวสารเกมมือถือใหม่มาอัปเดตอะไรให้เพื่อนได้ฟังกันบ้างนั่นเองนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอฟ พี เอส Cyber สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกม เอฟ พี เอส ในธีม Cyberpunk หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนะตัวละครในเกมก็จะดูล้ำๆหน่อยนะครับกราฟิกไม่ได้สุดจัดมากนักนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเกมดูค่อนข้างกินสเปคเลยนะครับโหมดการเล่นนี่จะเป็นแบบ random เนาะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนี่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 ปืนก็จะแบบดูล้ำๆนะครับมีพวกไอเทมต่างๆพวกพยาบงพยาบาลหรืออะไรแบบนี้ให้เก็บด้วยนะครับ นี่ ปืนก็หลากหลายหน่อยนะครับนะสามารถเก็บปืนได้ค่อนข้างหลากหลายกระบอกเนาะ อืมเดี๋ยวโอ้โหตายครับผม โหมดการเล่นมันจะเป็นการ random นั่นเองนะครับนะก็จะเป็นอ่า gameplay คร่าวๆประมาณนี้ตายแล้วเกิดใหม่ ยิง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  นี่ระบบการยิงจะเป็นแบบ auto นะครับอันนี้ที่อ่าเป็นพื้นฐานของตัวเกมเลยเนาะ ยิงกันครับเหมือนมีสองคนไหมเนี่ย <laughs> เหมือนมีสองคนไหมเนี่ยเอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้ดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Open Stunt Beta สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมมือถือ Now Open World ที่กราฟิกค่อนข้างดูดีนะครับแต่ระบบเกมยังมีอะไรให้ทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะดูดีแค่กราฟิกนะครับเหมือนอการจำลองกันเป็นสตันแมนเลยนะครับประมาณนั้นเนาะสามารถขับลงขับรถได้แต่มันขึ้นรถได้หรือเปล่านั่นเองนะครับนี่ก็ขึ้นได้ถูกทางเนาะเราสามารถขับรถได้นะครับกราฟิกเขาถือว่าเขาค่อนข้างจัดเต็มนะเหมือนอ่าเป็นแนว simulator ที่เราต้องจำลองการเป็น stunt นะครับแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเนาะเหมือนขับเข้ามาชมพวกวิวต่างๆวิวทิวทัศน์ของตัวเกมมากกว่าเนาะเพราะว่ากราฟิกเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวลงจากรถดูนะ เนี่ยครับเห็นปะคือแม้กระทั่งตัวละครเขาก็ทำดีไซน์ได้ค่อนข้างดีนะครับเอาเป็นว่าใครกำลังหาเกม Open World นะครับมาชมวิวสวยๆภายในเกมนะครับก็ลองดาวน์โหลดเกมนี้กันได้นั่นเองนะครับ Combat Polygon สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น เอฟ พี เอส กราฟิกแบบ Polygon หรือว่ากราฟิกสไตล์การ์ตูนนั่นเองนะครับที่มีโหมดการเล่นไม่ว่าจะเป็น Team Deathmatch Deathmatch Custom Match นั่นเองนะครับตัวละครภายในเกมก็ปลดล็อกตามเลเวลมีตัวละครให้เราเลือกเล่นมากมายเลยทีเดียวนะครับนอกจากตัวละครแล้วยังมีอาวุธปืนต่างๆนะครับที่ปลดล็อกตามเลเวลเช่นกันนะครับที่เราสามารถปลดล็อกได้นั่นเองเนาะใช้เงินในเกมซื้อหรือว่าเราสามารถกดดูโฆษณาได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนพกก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายแบบนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้ค่อนข้างกินสเปคนิดนึงนะ ใครที่กำลังมองหาเกม เอฟ พี เอส นะครับกราฟิกสไตล์การ์ตูนน่ารักน่ารักหรือว่ากราฟิกแบบ polygon แบบนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Project Gaia สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็น เอ ฟ พี เอส ที่อยู่ระหว่างพัฒนานะ ตัวเกมยังไม่ได้เปิดแต่อย่างใดนะครับ เป็นกระแสข่าวในแถบๆช่วงนี้นั่นเองนะครับนะสำหรับ Project Gaia เนาะตัวเกมจะเป็น เอ ฟ พี เอส Co-op ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าเล่นกับผู้อื่นได้นะครับโหมดเกมน่าจะมีค่อนข้างหลากหลายโหมดนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูscreenshot ตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับก็อันนี้จะเป็น Gaia Project นะครับมี Survival ด้วยนะครับน่าจะสู้กับพวกซอมบี้สัตว์ประหลาดต่างๆนะครับดูดิเออ คือทำ cutscene ตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับที่เป็น screenshot เนาะ อันนี้เหมือน Call of Duty เลยปะเออ อันนี้จะเป็น cutscene ต่างๆ ภายในตัวเกมเนาะ แน่นอนนะครับ มีโหมดซอมบี้ มีโหมดอื่นๆ มากมาย ให้ท่านผู้ชมได้แบบเลือกเล่นกันเนาะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ใครสนใจลงทะเบียนเกมนี้สามารถลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนจะเปิดตอนไหนยังไม่มีข่าวคราวนั่นเองนะครับ เพราะว่าทางผู้พัฒนาเพิ่งเอาโปรเจกต์นี้ลงในแท็บๆนั่นเองนะครับ สนใจก็ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ บี บี World เกมมือถือแนว Fall Guys นั่นเองนะครับ มาด้วยกราฟิกสไตล์การ์ตูนน่ารักน่ารักนั่นเองนะครับ เป็นอีกเกมที่แบบค่อนข้างน่าสนใจเนาะสำหรับ บี บี World นะครับ เดี๋ยวลองไปเล่นบรรยากาศ gameplay เพื่อนชมได้ชมกันดีกว่าเนาะนี่ครับ มาแล้ว อันนี้มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมเนาะก็จะมีการ sprint นะครับก็คือการวิ่งเร็วเนาะวิ่ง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 แล้วก็จะมีสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับเหมือน Fall Guys เลยนั่นเองนะครับนะก็นี่ครับกระโดดมีการกระโดดแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เราสามารถหยุดเพื่อกระโดดได้เนาะไม่จำเป็นต้องแบบ sprint ตัวตลอดเวลานะครับนะเออนี่วิ่ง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 ฟืบตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ยโอ้โหเว้ยไม่ตกนะครับ ไม่ตกจากข้างบนใช่ปะไม่ใช่นะตกจากข้างบนนั่นแหละ <laughs> ผมจะพูดเพื่อวิ่ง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 นี่ครับ ต้องบอกเลยว่าเกมมันกราฟิกน่ารักน่ารักนะครับสไตล์ Fall Guys นั่นเองนะครับ ใครที่กำลังหาแนว Fall Guys อยู่นะครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ตัวเกมอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Naruto Slugfest X นั่นเองนะครับ เกมมือถือจากอนิเมะเรื่องนารูโตะนะ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แตกต่างจากเวอร์ชันเดิมยังไงนะครับ คือตัวเนี้ยเราสามารถเล่นตัวเอกที่เป็นนารูโตะได้เลยนะครับ คือก่อนหน้านี้เราจะไม่สามารถเล่นตัวละครนี้ได้นั่นเองนะครับ แต่ระบบอื่นๆภายในเกมนะครับไม่ได้แตกต่างจากเวอร์ชันเดิมมากนักนะครับที่เปิดในปีที่แล้วเนาะสำหรับ Naruto Slugfest นะครับในค่ายเก่าเนาะ ตอนนี้ใครที่จะเล่น Naruto Slugfest นะครับต้องมาเล่นในค่ายใหม่เนาะตอนนี้ทำการย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดโดยชื่อ Naruto Slugfest X นั่นเองนะครับ ใครชื่นชอบเกม Naruto สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เกมมือถือจากอนิเมะเรื่องเกิดใหม่กลายเป็นสลามนั่นเองนะครับ คือตัวเกมนี้อาจจะเล่นตามเนื้อเรื่องของอนิเมะเลยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆปลดล็อกพวกผู้ช่วยหรือว่าบริวารของพระเอกอะไรแบบนี้นะครับ ตามอนิเมะเปียบๆเลยเนาะ ตอนนี้ทาง store ไทยนะครับเปิดให้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ในเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่จะเป็นเวอร์ชันไต้หวันนั่นเองนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกมนะครับ เกิดใหม่กลายเป็นสลามนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดู gameplay กันเนาะ ต้องบอกเลยว่ากราฟิกค่อนข้างสวยเนาะ ตัวเกมแนวอนิเมะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว อาร์ พี จี นะครับเนี่ยครับมี cutscene สามารถกด skip ด้านขวาบนได้นะ เออการจัดตัวละครก็เหมือน อาร์ พี จี ทั่วไปเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจลงทะเบียนเกมนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หรือใครสนใจมาเล่นเวอร์ชันไต้หวันก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับ Elite Strike สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น เอฟ พี เอส ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ตัวเกมคล้ายๆ Xshot เลยนั่นเองนะครับ ที่ณตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมท่าเต้นสุดเร้าใจเนาะแล้วก็โหมดมัมมี่ที่หลายๆคนชื่นชอบกันนะครับ โหมดหลักๆของตัวเกมก็จะมีทีม Deathmatch อ่า Deathmatch โหมดวางระเบิดโหมดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นอ่าโหมดไก่โหมดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่า ภาพบรรยากาศ gameplay เนาะเดี๋ยวลองเล่นกันนิดหน่อยนะครับนี่อันนี้ผมจะใช้ระบบการยิงอัตโนมัตินะครับแค่หันปืนไปโดนคู่ต่อสู้นะครับก็เรียบร้อยแบบนี้เลยโอ้โหโดนครับโอเคครับผมเอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ Farlight แปดสิบสี่ สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น Battle Royale หรือว่าเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายนั่นเองนะครับที่ณตอนนี้ก็เปิดทดสอบใน store ประเทศไทยนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้กราฟิกสุดจัดมากๆเลยนะครับมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้แน่นอนเนาะเพราะว่าตัวเกมภาพค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างกินสเปคมือถือเลยก็ว่าได้นะครับจุดเด่นของเกมนี้คืออะไรใช่ไหมครับก็คือจะเป็นทางด้านกราฟิกแล้วก็พวกเทคโนโลยีต่างๆภายในเกมไม่ว่าจะเป็นเจ็ตที่ติดอยู่ข้างหลังของตัวละครอะไรแบบนี้นะครับตัวละครที่เรามีมากกว่าหนึ่งตัวให้เพื่อนได้เลือกกันเนาะมีตัวละครเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครผู้ชายตัวละครผู้หญิงนะครับดีไซน์ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็รถในเกมจะเป็นพวกรถไฮเทคล้ำๆหน่อยนะครับอาวุธปืนต่างๆในเกมนะครับจะเป็นแบบยุคไฮเทคไปเลยนะครับนะเอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะทดสอบเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ Astra Craft สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ แนว Sandbox นั่นเองนะครับเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเกมนี้ขึ้นอยู่กับไอเดียการสร้างสรรค์ของเพื่อนๆเลยนะครับเราสามารถสร้างหุ่นต่างๆนะครับมาสู้กันมีโหมดให้เราเล่นมากมายไม่ว่าจะเป็นโหมด เกี่ยวกับฟุตบอลโหมด พี วี พี อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดการทดลองการขับหุ่นยนต์นั่นเองนะครับนะแค่ทดลองเฉยๆนะครับเราก็สามารถมา test หุ่นของเราตรงนี้ได้นะครับ นี่ว่าเราติดปืนอะไรมาแบบนี้โอเคไหมหรือเราสามารถปรับแต่งนะครับพวกปืนหรือดีไซน์ต่างๆของตัวเกมเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่นเราอยากจะติดปืนเพิ่มเราก็ติดแล้วก็เอาไป test ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วกดใช้งานปุ๊บเราก็มา test นะครับทีนี้ก็จะมีปืนแบบนี้ให้เรา test เนาะ นี่ เผาไฟครับเผา อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ เอาเป็นว่าใครสนใจเกมแนว Sandbox นะครับที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ ลิงก์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ